ถึงทางเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวซ้าย ก่อย
ถ้าตรงไปแหละครับ
ไปแม่เสลียงหรือแม่ฮ่องสอนนะลูก
ยินดีต้อนรับ บ้านเที่ยวลม
กิว วออีวอกิวไม่เอกกิว
อมก๋อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเมตรห้าสิบเอ็ดกิโลแม่ตื่นยี่สิบสี่กิโล
กี่กิโล ใช่ ใช่ และตอนนี้นะครับ จริงๆวันนี้เราเดินทางมาอมก๋อยเนี่ยเรามีความตั้งใจว่า วันพระที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ทำบุญเนาะจริงๆเนี่ยมันเป็นประเพณีเขาเรียกอะไรเป็นประเพณีกินตาลก๋วยสลาก นะครับเราก็เลย พาเด็กๆนะครับว่าจะทำสั่งอา ก๋วยสลากนะครับสามชุดโดยที่แบบวัดระหว่างทางที่เรากลับเนี่ยก็คือเราจะแวะนะครับซึ่งก็จะเป็นวัดตรงนี้นะครับ
แร
ใช่วัดแรกนะครับถ้าเจอวัดอะไรเราก็จะแวะนะครับ
ก
อ่า
แรกชื่อว่าวัด
พระธาตุ
วัด
พระธาตุ
ดอยเลี่ยม
อ่าพระธาตุดอยเลี่ยมนะซึ่งเรา จะมาตลอดนะครับ แวะพักแล้วก็ชมวิวได้นะครับอีกฝั่งนึงก็จะเป็น เป็น
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนแล้วไปชมวิวดูนะครับเย้เชียร์เย้
วิว ไหม สวยไหมสวยไหมวิวข้างบน
จะเจอนู่นนะครับนู่นนะ ว่าจะอยู่ข้างบนนู่น
บนนี่เลยล่ะครับ
ไปวัดก่อน
อ่าวิวนะครับ
วู้ ไป วู้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บนพระธาตุใช่ไหมพี่เพชร
เปิดเองนะ
ถึงหรือยังครับ
จ้าไปวู้ไปหาหมูน้อยกัน
อ่าเดี๋ยวเราจะไป จัดสังฆทานด้วยกันเนาะ
หมูน้อยกันก่อน
เดี๋ยวเราจะพาไป ชม บรรยากาศนะครับ
Come on.
ก็เป็นสถานที่นะครับ เป็นประวัตินะครับพระธาตุ ดอยเลี่ยมครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ
Okay. Yeah.
นี่ก็จะเป็นเขตของอำเภอฮอดนะครับ เป็นทางที่เราจะไปนะครับ ฝั่งนู้น ภูเขาลูกนู้นนะครับ เป็นอำเภอดอยเต่านะครับ ถ้าเกิดไม่มีหมอกนะครับ จริงๆเนี่ยแล้วก็น้ำของเขื่อนภูมิพลนะครับ ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นทะเลสาบดอยเต่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อากาศเย็นมากเลย
ใช่ ลมตอนนี้คือ ลมแรงมากนะครับ
บรรยากาศเย็นมากเลย
เย็นสบายมากเลย อากาศดีไหมครับ
ระวังตกลงไปด้วยนะ
อากาศดีไหมครับ
อากาศดีมาก ดูนู่นเขาจะทำอะไรอะครับ
อืม เฟซรู้สึกยังไงบ้างครับ
เย็น เย็นสบายครับ
เย็นสบาย
ที่เรามาดูนี่สิครับ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไป หาเจ้าอาวาสนะครับ ถวายสังฆทาน
Two hours later.
ตอนนี้เป็นยังไงนะเฟซครับ เราก็มาถึง
อมก๋อย
เย้ โอ้ เราพักที่ไหนมาบ้าง
และพักที่ต้นสนอย่างเดียวครับ
ล้อที่ฮอดอีกอะ ใช่ไหม แล้วก็แวะทำบุญด้วยใช่ไหม พระธาตุดอยเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
บรรยากาศ
อมก๋อยข้างหน้ากันนะครับ
ตอนนี้กำลังขับไปเรื่อยๆ
ใช่ แตนแตนแตน ดินแดนในหุบเขา โอ้โห มีหุบเขาเยอะแยะมากมาย ใต้ร่มเงาพระเจ้าแสงทองนะครับ ปกปักรักษา
กิโล
ดอยม่อนจองสูงสง่า โอ้โห ถึงแล้วครับ สัตว์ป่าล้วนมากมีประเพณีหลายเผ่าพันธุ์ถึงแล้วครับ อมก๋อยครับ
ข้างหน้ามีโครงการก่อสร้าง
โอ้
สำนักงานควบคุมค่ะ การก่อสร้าง ถนน
นะครับ นะและที่สำคัญถ้าจะถึงจริง เดี๋ยวต้องเจออะไรนะรูปปั้นอะไรนะลูก ช้างนะครับ อ่า Unseen Thailand อีกที่หนึ่งนะครับ ของอมก๋อยคือ
แต่นี่ไงน้ำ
ช้างไถนานะครับ ที่ตำบลนา
Okay. Yeah.
ใช่แล้ว
เห็นช้างไหมเห็นช้างไหม
สี่ตัว
ถึงแล้วอมก๋อยนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดชันมากต้องใช้แรงรถเยอะๆ
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปเที่ยวนะครับ พระธาตุดอยแก้วนะครับ
เราอยู่ไปเราไปที่บ้านปู่พลแอปโปโมกันค่ะ
ไปกินเลย
โอ้โห อมก๋อยมีงานนะครับ
ยี่สิบบาทหมดเลย
ยี่สิบบาทราคา
อือหือ เรากลัวมันเป็นของเดิมนี่ เป็นงานอะไรนะ สินค้าราคาถูกราคาโรงงาน
เราจะไปซื้อขนมถังแตกกันครับยี่สิบ
เหรอ อันนี้
ตำบลกคกแตก
ต้องดูว่าเขาจะเลี้ยว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.